กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีครับผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการทุกท่านครับ ผมนายสามารถเดชสถิตครับผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาและอนุรักษ์พันธุ์ปูป่าทุ่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกระบี่ครับวันนี้จะมานำเสนอผลงานวิจัยเรื่องการผสมสองลักษณะระหว่างปลาตัวสีทองกับตัวสีขาวในปลาการ์ตูนแก้มหนามครับซึ่งมีผู้ร่วมวิจัยอีกหนึ่งท่านได้แก่คุณชัยพรลู่สวัสดิกุลนะครับจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งกระบี่ ก่อนจะมาถึง งานวิจัยการถ่ายทอดสองลักษณะในครั้งนี้นะครับสามารถและคณะได้ศึกษาการถ่ายทอดลักษณะตัวสีทองในปลาการ์ตูนทองนะครับพบว่าลักษณะตัวสีทองเนี่ยถูกควบคุมด้วยยีนด้อยหนึ่งคู่นะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดลักษณะแบบเมนเดลนะครับปฏิกิริยาการข่มของยีนก็จะมีแบบข่มสมบูรณ์นะครับแล้วก็สรุปได้ว่า ยีโนไทป์ G เล็ก G เล็กเนี่ยจะแสดงลักษณะตัวสีทองนะครับแล้วก็เป็นพันธุ์แท้ ในขณะที่ ปลาตัวสีขาวนั้นนันทวันและคณะได้ศึกษาการถ่ายทอดลักษณะตัวสีขาวนะครับโดยพบว่าลักษณะตัวสีขาวถูกควบคุมโดยยีนด้อยหนึ่งคู่เช่นกันนะครับแต่ปฏิกิริยาการข่มของยีนจะเป็นแบบข่มไม่สมบูรณ์นะครับปลาที่เป็นเฮเทโรไซโกตเนี่ยจะแสดงลักษณะลายตาข่ายในขณะที่ปลาที่เป็นทีเล็กทีเล็กหรือว่าเป็น homozygous recessive เนี่ยจะแสดงลักษณะตัวสีขาวและก็จะเป็นพันธุ์แท้นะครับ การผสมสองลักษณะเนี่ยจะเป็นการศึกษาการถ่ายทอดลักษณะสองลักษณะในเวลาเดียวกันนะครับโดยศึกษาจากการผสมกันเองของรุ่น เอฟ หนึ่ง นะครับที่เป็นเฮเทโรไซโกตทั้งสองตำแหน่งนะครับซึ่งตามกฎของเมนเดลเนี่ยปลารุ่น เอฟ สอง จะมีสี่ฟีโนไทป์ในสัดส่วน เก้าต่อสาม ต่อ สาม ต่อ หนึ่ง เรียกว่าอัตราส่วนหลักนะครับแต่อย่างไรก็ตามจะเกิดสัดส่วนแบบนี้นะครับก็เฉพาะในกรณีที่ว่ายีนหนึ่งคู่เนี่ยจะควบคุมหนึ่งลักษณะนะครับแล้วก็การข่มของยีนในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยเป็นแบบข่มสมบูรณ์นะครับนอกจากนั้นยีนแต่ละตัวเนี่ยก็จะต้องควบคุมคนละลักษณะกัน สำหรับการเปลี่ยนแปลงของสัดส่วนหลักเนี่ยมันก็จะเกิดได้จากสาเหตุหลายประการนะครับเช่นว่าการข่มแบบไม่สมบูรณ์ของยีนตำแหน่งเดียวกันนะครับหรือว่ามีปฏิกิริยาร่วมของยีนต่างตำแหน่งนะครับหรือเราเรียกว่ายีน interaction นะครับเนื่องจากว่ายีนหลายคู่เนี่ยมันจะควบคุมลักษณะเดียวกันนะครับหรือสาเหตุอื่นๆก็เช่นว่าจะเป็น lethal gene นะครับหรือว่า sex link gene นะครับซึ่ง ลักษณะเนี้ยเราจะเรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรมที่นอกเหนือจากกฎของเมนเดล ปฏิกิริยาร่วมของยีนต่างตำแหน่งเนี่ยมันจะแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกก็คือ epistatic interaction นะครับหรือปฏิกิริยาการข่มของยีนต่างตำแหน่งนะครับโดยยีนตำแหน่งหนึ่งเนี่ยจะข่มการแสดงออกของยีนอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือ non epistatic interaction นะครับหรือจะเรียกว่า additive gene interaction นะครับซึ่งลักษณะนี้จะไม่มีการข่มของยีนนะครับแต่จะแสดงออกร่วมกันหรือแสดงออกเป็นลักษณะปรากฏแบบใหม่นะครับซึ่งลักษณะนี้จะเป็นที่ต้องการของนักปรับปรุงพันธุ์ปลาสวยงามครับ สำหรับการศึกษาการผสมสองลักษณะในปลาการ์ตูนก่อนหน้านี้นะครับสามารถและก็อำไพนะครับได้ศึกษาเกี่ยวกับปฏิกิริยาร่วมของยีนต่างตำแหน่งระหว่างยีนที่ควบคุมลักษณะแพลทินัมกับลักษณะสโนว์เฟลกนะครับในปลาการ์ตูนนะครับซึ่งพบว่าการเมื่อจัดให้ยีนแพลทินัมเนี่ยมาอยู่ร่วมกับยีนสโนว์เฟลกนะครับ จีโนไทป์ที่เป็น double heterozygote แสดงลักษณะปรากฏแบบใหม่นะครับเรียกว่าการ์ตูน Frostbite นะครับแล้วก็พบว่าในปลาการ์ตูนรุ่น เอฟ สอง เองเนี่ย ยีนแพลทินัมเนี่ยในลักษณะของ homozygous recessive เนี่ยมันจะแสดงอาการข่มต่อยีนสโนว์เฟลกไม่ให้แสดงออกครับ ยีนที่ควบคุมลักษณะตัวสีทองกับยีนที่ควบคุมลักษณะตัวสีขาวนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นยีนที่ปรากฏอยู่ในปลาคนละสายพันธุ์กันนะครับแต่เป็นชนิดเดียวกันนะครับแล้วก็มันเป็นยีนที่ควบคุมลักษณะลายบนลำตัวเหมือนกันนะครับนอกจากนั้นเราก็พบว่า ยีนที่ควบคุมลักษณะตัวสีขาวเนี่ยมันจะมีการข่มแบบไม่สมบูรณ์ของยีนตำแหน่งเดียวกันนะครับ ซึ่ง มันก็จะเกิดคำถามว่าเอแล้วถ้าเราจัดไอ้ยีนทั้งสองเนี่ยมาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาร่วมระหว่างยีนหรือไม่อย่างไรนะครับ ดังนั้นวัตถุประสงค์ของการศึกษาในครั้งนี้ก็คือเพื่อศึกษาการเกิดปฏิกิริยาร่วมของยีนต่างตำแหน่งต่อลักษณะปรากฏในปลารุ่น เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สอง จากการผสมสองลักษณะระหว่างปลาการ์ตูนแก้มหนามตัวสีทองกับตัวสีขาว ในการผสมระหว่างปลาตัวสีทองครับ G เล็ก G เล็ก T ใหญ่ T ใหญ่นะครับกับลายพื้นขาว G ใหญ่ G ใหญ่ T เล็ก T เล็กเนี่ยเราจะได้ปลารุ่น เอฟ หนึ่ง ครับที่เป็น Double Heterozygote นะครับแต่ทีนี้หลังจากนั้นเมื่อผสมระหว่าง เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ หนึ่ง เนี่ยเราจะใช้วิธี branching method นะครับเพื่อดูว่า มันมี ยีโนไทป์ไหนบ้างที่เรายังไม่ทราบฟีโนไทป์ซึ่งพบว่า เอฟ สอง เนี่ยมันจะมีอยู่ ทั้งหมด เก้า ยีโนไทป์นะครับแต่ว่ามันมีอยู่ สี่ จีโนไทป์นะครับที่เรายังไม่ทราบก็คือ G ใหญ่ G เล็ก T ใหญ่ T เล็กนะครับ G ใหญ่ G เล็ก T เล็ก T เล็ก G เล็ก G เล็ก T ใหญ่ T เล็ก แล้วก็ G เล็ก G เล็ก T เล็ก T เล็กนะครับซึ่ง ตัวแรกเราก็จะทราบได้จากการผสมนะครับรุ่น เอฟ หนึ่ง นะครับส่วน อีกสามตัวที่เหลือเนี่ยเราต้องใช้การผสมทดสอบนะครับอันนี้เราจะต้องวางแผนแล้วก็ทดสอบว่าแต่ละตัวเนี่ย ให้ ฟีโนไทป์แบบไหนนะครับ สำหรับการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์การผสมพันธุ์และก็การอนุบาลเนี่ย เราจะเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ในตู้กระจกขนาดสามฟุตนะครับอย่างที่เห็นในรูปนี้นะครับโดยเลี้ยงตู้ละหนึ่งคู่นะครับระบบน้ำก็จะเป็นระบบน้ำแบบหมุนเวียนตามภาพนี้นะครับแล้วก็ให้อาหารผสมเปียกร่วมกับอาหารเม็ดสำเร็จรูปนะครับการผสมพันธุ์ก็จะเป็นการให้ปลาวางไข่ตามธรรมชาตินะครับเนื่องจากว่าปลาที่เราผสมกันเนี่ยเป็นปลาชนิดเดียวกันนะครับเป็นแต่ต่างสายพันธุ์กันสำหรับการอนุบาลเราก็จะอนุบาลในตู้กระจกขนาดสามฟุตนะครับแล้วก็เมื่ออายุประมาณหนึ่งเดือนจะย้ายไปอนุบาล ในบ่อคอนกรีตนะครับขนาดสี่ลูกบาศก์เมตรจนอายุประมาณสักห้าเดือนนะครับแล้วก็จะสามารถจำแนกฟีโนไทป์ของมันได้ครับ สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิตินะครับเพื่อทดสอบว่าสัดส่วน observed value เนี่ยสอดคล้องกับ expected value หรือเปล่านะครับเราก็จะใช้ goodness of fit test นะครับโดยเราก็จะใช้การคำนวณด้วยมือนะครับโดยใช้สูตรทั่วไปนะครับโดยถ้าหากว่า total chi-square ของเราเนี่ยน้อยกว่าค่าวิกฤตเนี่ยเราก็จะยอมรับ เอช ศูนย์ ว่าสัดส่วนเนี่ยสอดคล้องกันนะครับ สำหรับวิธีดำเนินการนะครับในขั้นแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นการผลิตปลารุ่น เอฟ หนึ่ง นะครับในการผสมระหว่างปลาตัวสีทองก็ซึ่งมีจีโนไทป์ G เล็ก G เล็ก T ใหญ่ T ใหญ่นะครับกับปลาตัวสีขาว ซึ่งมีจีโนไทป์เนี่ย G ใหญ่ G ใหญ่ T เล็ก T เล็กนะครับเพื่อผลิตปลารุ่น เอฟ หนึ่ง นะครับซึ่งจะเป็นเฮเทโรไซโกตทั้งหมดก็คือ G ใหญ่ G เล็ก T ใหญ่ T เล็กนะครับซึ่งเมื่อเราผสมเสร็จเนี่ยเราก็จะทำให้ทราบว่าฟีโนไทป์ของ เอฟ หนึ่ง เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งผลการศึกษาในการผสมเพื่อการผลิต เอฟ หนึ่ง เนี่ยก็พบว่า จากปลาห้าคู่ที่ไข่มาเนี่ยได้ลูกมาทั้งหมด สามพันสามสิบเอ็ด ตัวเนี่ยมันจะให้ฟีโนไทป์เดียวเลยนะครับแล้วก็ เป็นลักษณะที่เป็นฟีโนไทป์ใหม่แตกต่างจากลักษณะของพ่อแม่นะครับเราตั้งชื่อว่า Gold Cross Thunder นะครับก็คือ สีทองนะครับผสมกับลาย Thunder ที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับเราเรียกตั้งชื่อเรียกว่า Gold Cross กับ Thunder นะครับ ทีนี้พอเรา ผสม เอฟ หนึ่ง ได้แล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการผสมระหว่าง เอฟ หนึ่ง ด้วยกันเองนะครับซึ่งปรากฏว่าในการผสมแบบเนี้ยมันจะมีอีกสาม ตามแผนเลยนะครับมันจะมีอีกสาม จีโนไทป์ที่เรายังไม่ทราบลักษณะของฟีโนไทป์ก็คือ G ใหญ่ G เล็ก T เล็ก T เล็กนะครับแล้วก็ G เล็ก G เล็ก T ใหญ่ T เล็กแล้วก็ G เล็ก G เล็ก T เล็ก T เล็กนะครับซึ่งเราจะต้องทำการทดสอบนะครับว่าแต่ละจีโนไทป์เนี่ยมันให้ฟีโนไทป์แบบไหนนะครับ สำหรับการผสมเพื่อทดสอบว่าจีโนไทป์ G ใหญ่ G เล็ก T เล็ก T เล็กเนี่ยแสดงลักษณะตัวสีขาวหรือเปล่านะครับ เราก็จะทำโดยการผสมระหว่างปลา Gold Cross Thunder รุ่น เอฟ หนึ่ง นะครับ ผสมกับลายพื้นขาวนะครับซึ่งการผสมแบบนี้เนี่ยเราจะได้ลูกออกมาเนี่ยสี่จีโนไทป์จีโนไทป์ละหนึ่งส่วนนะครับซึ่งเราทราบสามตัวแล้วว่าตัวแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะของ lining นะครับตัวที่สองก็จะเป็น Gold Cross Thunder จีโนไทป์ที่สามก็จะเป็นตัวสีขาวนะครับส่วนตัวที่สี่เนี่ยซึ่งเรายังไม่ทราบเนี่ยเราสันนิษฐานว่าเป็นตัวสีขาวเพราะฉะนั้นถ้าสมมติฐานของเราถูกต้องเนี่ย phenotypic ratio ของปลารุ่นลูกเนี่ยต้องเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อสองนะครับ ซึ่งผลการผสมทดสอบของเราเนี่ยพบว่าเราได้ลูกมาลูกปลามา เจ็ดร้อยห้า ตัวนะครับ แบ่งได้เป็นลายตะข่าย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ Gold Cross Thunder หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ลายตัวสีขาวเนี่ย สามร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งค่า total chi square ที่เราคำนวณได้ก็คือ ศูนย์จุดห้าแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งน้อยกว่าค่าวิกฤต ห้าจุดเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ เราจึงยอมรับว่าสัดส่วนค่าสังเกตเนี่ยสอดคล้องกับสัดส่วนที่คาดหวังนะครับ จึงสรุปได้ว่า จีโนไทป์ G ใหญ่ G เล็ก T เล็ก T เล็กเนี่ยครับแสดงลักษณะตัวสีขาว ตัวถัดไปที่เราต้องทดสอบก็คือว่าทดสอบว่าไอ้ G เล็ก G เล็ก T ใหญ่ T เล็กเนี่ยครับมันจะแสดงลักษณะตัวสีทองหรือเปล่านะครับ โดยการผสมระหว่าง ปลา เอฟ หนึ่ง นะครับ Gold Cross Thunder กับตัวสีทอง ซึ่งการผสมลักษณะนี้เนี่ยมันจะได้ปลาออกมา สี่ จีโนไทป์นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราทราบแล้วว่าไอ้จีโนไทป์ที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็น ลายธรรมดานะครับ wild type ตัวที่สองก็จะเป็น Gold Cross Thunder อันที่สามก็เป็นตัวสีทอง ส่วนตัวที่สี่เนี่ยเราสันนิษฐานว่าเป็นตัวสีทอง ซึ่งหากว่าสมมุติฐานของเราเป็นจริงเนี่ยลูกปลาที่ได้เนี่ยจะต้องมีลักษณะต้องมีสัดส่วนของลายปกติต่อ Gold Cross Thunder ต่อตัวสีทองเนี่ยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อสองนะครับ ดูผลการทดลองในส่วนนี้นะครับ การผสม ส่วนนี้เนี่ยเราได้ลูกปลามาทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบแปด ตัวนะครับ เป็นลายปกติ สองร้อยห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ Gold Cross Thunder สองร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็ตัวสีทองเนี่ย สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับ ซึ่งเมื่อคำนวณ total chi square เนี่ยเราได้ สองจุดเจ็ดศูนย์เก้า นะครับ ซึ่งน้อยกว่าค่าวิกฤต ห้าจุดเก้าเก้าหนึ่ง ครับ เราก็เลยสามารถที่จะสรุปได้ว่า จีโนไทป์ G เล็ก G เล็ก T ใหญ่ T เล็กเนี่ยแสดงลักษณะตัวสีทองนะครับทำให้ phenotypic ratio เนี่ยได้มาเป็น หนึ่งต่อหนึ่งต่อสอง นะครับ สำหรับการทดสอบว่าจีโนไทป์ G เล็ก G เล็ก T เล็ก T เล็กเนี่ยแสดงลักษณะตัวสีทองหรือเปล่า เราก็จะใช้ผลจากการผสมระหว่าง เอฟ หนึ่ง ด้วยกันเองได้เลย เนื่องจากตอนนี้ เรารู้ เกือบทุกตัวแล้ว ยกเว้นว่า G เล็ก G เล็ก T เล็ก T เล็กนะครับว่ามันเป็นอะไร แต่ว่าเราสันนิษฐานว่ามันเป็นตัวสีทองนะครับ เพราะฉะนั้นจากผลการทดลองของเราเนี่ยเราพบว่ามันมีปลาได้มาเนี่ยห้าฟีโนไทป์นะครับ เป็นลายปกติสามส่วน ลายดิ้งสองส่วน Gold Cross สี่ส่วน ตัวสีขาวสามส่วน แล้วก็ตัวสีทองเนี่ยถ้าเราคิดว่าของเราเนี่ยเป็นทองด้วยเนี่ยมันจะเป็นรวมเป็น สี่ส่วน เราก็จะทดสอบว่า phenotypic ratio ของเราเนี่ยของปลาทดลองเนี่ยเป็นสามต่อสองต่อสี่ต่อสามต่อสี่หรือเปล่านะครับ ผลการผสมกันเองของ เอฟ หนึ่ง เนี่ยพบว่า เอฟ สอง เนี่ยมีห้าฟีโนไทป์นะครับ เราได้ลูกปลามาทั้งหมดเนี่ย สี่พันหกร้อยเจ็ด ตัวนะครับ แบ่งเป็นลายปกติเนี่ย แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลายตะข่ายเนี่ย ห้าร้อยสามสิบแปด Gold Cross Thunder เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ ตัวสีขาวเนี่ย แปดร้อยสี่สิบ แล้วก็ตัวสีทองเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ตัว ซึ่งในการทดสอบว่ามันเป็นสัดส่วน สามต่อสอง ต่อสี่ ต่อสาม ต่อสี่ หรือเปล่าเนี่ย เราได้ค่า total chi-square มาเนี่ย หกจุดเจ็ดสี่เจ็ด นะครับ ซึ่งน้อยกว่าค่าวิกฤตหรือ เก้าจุดสี่แปดแปด นะครับ เราจึงยอมรับว่า จีโนไทป์ G เล็ก G เล็ก T เล็ก T เล็กเนี่ยจะแสดงลักษณะตัวสีทอง การทดลองครั้งนี้จึงสรุปผลได้ว่าการผสมระหว่างปลาตัวสีทองกับตัวสีขาวนะครับ เอฟ หนึ่ง ซึ่งเป็นเฮเทโรไซโกตทั้งสองตำแหน่งจะแสดงลักษณะปรากฏแบบใหม่นะครับ เรียกว่า Gold Cross Thunder นะครับ แล้วก็ในการผสม เอฟ หนึ่ง ด้วยกันเองเนี่ยจะได้ เอฟ สอง ที่มีฟีโนไทป์ห้าแบบนะครับ มีสัดส่วนฟีโนไทป์เปลี่ยนจาก เก้าต่อสาม ต่อสาม ต่อหนึ่งเนี่ยเป็น สาม ต่อสอง ต่อสี่ ต่อสาม ต่อสี่ นะครับ ตามแผนภาพที่เห็นนะครับ แล้วก็เราจะพบว่ามันจะเกิด gene interaction สองแบบนะครับ แบบแรกก็คือ additive gene interaction นะครับทำให้ได้ลักษณะปรากฏแบบใหม่นะครับ อีกแบบนึงก็คือเป็นแบบ epistatic interaction คือการข่มข้ามคู่นะครับ โดยเกิดสองแบบก็คือว่า ยีนควบคุมตัวสีทองที่เป็น homozygous recessive เนี่ยมันจะข่มยีน ลายพื้นขาวนะครับทำให้ G เล็ก G เล็กขีดขีดเนี่ยครับมันจะแสดงฟีโนไทป์ลายตัวสีทองนะครับแต่ทางกลับกันถ้ายีนตัวสีขาวเป็น homozygous recessive เนี่ยมันก็จะข่ม อีกคู่หนึ่งนะครับทำให้ G ใหญ่ขีด T เล็ก T เล็กเนี่ยแสดงฟีโนไทป์ลายพื้นขาวออกมานะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดก็คือผลการศึกษาการผสมสองลักษณะระหว่างปลาตัวสีทองและตัวสีขาวในปลาการ์ตูนแก้มหนามที่ต้องการนำเสนอในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ